สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alpha Golf Academy ครับ วันนี้อยู่ผมโปรอลันครับ
ส่วนผมโปรโซนี่นะครับ
โปรโซนี่ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาทำ Quick Fix
โอเค
โปรอารันช่วยอธิบายหน่อยว่า Quick Fix นั้นมันเป็นยังไง คืออะไร
Quick Fix เนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่สามารถนำไปใช้ได้เลยแล้วกัน
อ๋อพูดง่ายๆก็คือสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเอง
ใช่ เอาไว้เอาตัวรอดในสนามออกรอบนะครับ
เราจะใช้ในสถานการณ์ไหน
คำว่าใช้ในสถานการณ์ไหนที่โปรโซนี่ถามผมนี่คือหมายถึงว่าเล่นลูกอะไรหรือเปล่า หรือว่าหมายถึงว่าโอเค
ใช่
อย่างวันนี้ที่เราจะมาพูดกันคือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลูกสั้นนะครับ ก็จะเป็นลูกแบบชิป 20 หลา 30 หลาเนาะ
อืม
คือปัญหาที่ผมกำลังจะพูดถึงคือจะเป็นปัญหาของคนที่เวลาตอนที่ไปซ้อมชิปตอนเช้าก่อนออกรอบเนี่ยรู้สึกว่ามันมีการสกู๊ปข้อมือทำให้การเข้าลูกใช่ไหมมันมีความไม่สม่ำเสมอ เกิดอาการหลังลูกได้ง่าย
อ๋อ ก็มีสักทั้งสกู๊ปบ้างยกอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นแบบ
เข้าลูกหลังลูกบ้าง
เข้าลูกหลังลูกบ้างเป็นหลาย ๆ
อ่า
ปัญหาแล้วกัน
อ่า
ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้
อืม
โอเค แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยว่า
ครับ
อยากให้เวลาที่ทำ drill เนี้ยนะครับ อยากให้มีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเวลาที่เราทำไปแล้วเนี่ย เราจะไม่แบบเหมือนกับ
มีความลังเล
มีความลังเล ใช่โอเค
อืม
นั่นก็คือเป็น feel เกี่ยวกับการหมุนสะโพกถูกไหม
หมุนสะโพก
โอเค ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้โปรโซนี่นะครับ ลองสาธิตให้ดูก่อนว่าเวลาชิปแล้วสกู๊ปเนี่ยหน้าตามันเป็นไง เดี๋ยวเอาลูกจริง ๆ เลยไหม
ได้เลยครับได้
มาลูกจริง ๆ มา โอเค
ก็คือการสกู๊ป ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือสกู๊ปก็คือภาษาบ้านๆก็คือ
ตักตักใช่
ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับควักขึ้นอย่างนี้สกู๊ป
ใช่
อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ทีนี้เวลาเราตักอ่ะจะสังเกตว่าหัวเหล็กมันเนี่ยมันโดนตรงพื้นข้างหลังก่อนถูกไหมครับโปรโซนี่
ครับ ใช่
โอเค
โดนพื้นข้างหลังก่อนบ้างหรือว่าบางทีท่านนักกอล์ฟยกตัวสกู๊ปเร็วไปอีกมีอาการท็อป
top ใช่ เพราะว่ามันเรากลัวว่ามันจะโดนพื้นถูกไหมครับ
ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
โอเค โอเค ทีนี้ drill ที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยคือ
ครับ
มันมีแค่อุปกรณ์ที่เราต้องพกกันไปที่สนามออกรอบอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือไม้กอล์ฟ
ไม้กอล์ฟ
โอเค เริ่มจากการที่ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟนะครับ เอาไม้กอล์ฟเนี่ยมาแปะติดไว้ตรงเขาเรียกว่าเอวถูกไหมตรงนี้เนาะ
ก็เอาตรงกิฟเนาะ
grip ใช่
มาติดตรงบริเวณหัวเข็มขัดก็ได้เนาะ
เอว หัวเข็มขัดแล้วกันเข้าใจง่ายดิ โอเคครับ
แล้วก็มีอะไรครับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงหน้าไม้ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะดูก่อน
ครับ
grip ติดอยู่ตรงเอวมือซ้ายเขาเรียกอันนี้เราเรียกแบ็คแฮนด์เนาะ
ครับ ครับหลังมือ
เราก็แปะไว้หลังมือแปะไว้
ครับ
ส่วนมือขวาจับไว้ ท
ครับผีม
นี้โปรโซนี่หันข้างเข้าหากล้องนิดนึง จุดสังเกตครับ เวลาเราพับตัวลงพับตัวลงทำท่า set up เลย
ครับผม
สันเหล็กตรงนี้นะครับ edge ของมันตรงนี้นะจะขนานกับกระดูกสันหลังเป็นตัวแสดงถึงหน้าไม้เนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้เวลาที่เราจะหมุนเข้าอะครับ
ครับผม
เราจะรู้สึกว่าให้หมุนสะโพกจนกระทั่งมันไปตรงกับ position ของลูกกอล์ฟที่เรา set up เป๊ะ ถูกต้องครับดีมาก
ถ้าเป็นด้านหน้า
โอเค อันนี้มันก็จะมีการเคลื่อนลำตัวได้เยอะขึ้นถูกไหม
ครับ
ใช่ครับโอเค โอเคครับ
ทำอย่างนี้แล้วไงต่อ
พอเราทำอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เราลงไม้มาครับต่อให้เราจะมีการสกู๊ปนะแต่เนื่องจากว่าลำตัวเราเนี่ยมันเดินทางไปข้างหน้าถูกไหม
อ่า ครับ
พอเวลาหัวเหล็กมันลงมาในจุดต่ำสุดของมันแล้วอ่ะมันก็จะสามารถที่จะ
อืม
contact ลูกได้ก่อนที่จะโดนกับพื้นถูกไหมครับโปรโซนี่
อ่า อืม
โอเคมา
ก็คือต่อให้ท่านมีการสกู๊ป แต่ถ้าท่านเคลื่อนสะโพกมาก่อนหมุนสะโพกมาก่อนมันก็ยังมีโอกาสที่จะโดนลูกได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ครับผมใช่ครับเดี๋ยวให้โปรโซนี่ลองทำให้ดูสักลูกหนึ่งแล้วกันไป
อ่า โอเค
โอเค เสียงที่เข้าบอลเนี่ยมันจะต่างกันเลยถูกไหมโปรโซนี่
ต่อให้นี่ผมพยายามที่จะสกู๊ปเข้าไปด้วยนะ
ใช่แต่มันก็จะโดนบอลก่อนแล้วมันค่อยไปโดนพื้นที่หลัง
ใช่ อ่า
ใช่ครับจริงๆ trick ในวันนี้เนี่ยมันก็ผมเรียกว่ามันเป็น trick เพื่อเอาตัวรอดในสนามแต่สุดท้ายแล้วอยากให้ basic ของท่านนักกอล์ฟทุกท่านนะ
ครับ
แบบดีก่อนเนาะ
ครับ
ใช่พยายามซ้อมพยายามทำ basic ให้ถูกต้องก่อนอันนี้มันเป็นแค่หลักการการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับ
โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนักกอล์ฟนะครับแล้วก็หวังว่าจะช่วยท่านนักกอล์ฟ make score ได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมโปรรันนะครับ
แล้วผมโปรโซนี่ครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ